ความเดิมตอนที่แล้วซินเดอเรลล่าได้กลับมาจากบ้าน และมาหาพี่ด้วยความดีใจ เพราะที่บ้านของป้านั้นเขารู้สึกว่าหดหู่เลวร้ายมากมาก ละครเลโก้เรื่องซินเดอเรลล่า EP 2 พี่ขาหนูกลับมาแล้วค่ะ หนูคิดถึงจังเลย พี่คะแต่หนูมีเซอร์ไพรส์รีบเปิดกล่องสมบัติเร็วๆ ให้พี่เปิดจริงๆหรอ ใช่ หนูให้พี่เปิดโดยเฉพาะเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะไปเปิดนะ ว้าว นี่มันเพชรพลอย แล้วก็ทองทั้งนั้นเลย พี่ชอบมากเลย ข้างหลังนะ ถ้าเกิดมีโอกาสไปอ่ะ ก็ไปสอดแนมเรื่องของป้าด้วยบางครั้งนะ โอเคค่ะพี่ แล้วสอดแนมเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่องแบบว่า อย่างเช่นว่าคุณป้าจะมารับเราเวลาตอนไหน เราจะได้แอบซ่อนทันไง โอเคค่ะพี่ หนูจะปฏิบัติตามที่พี่สั่งไว้เลยค่ะอชเวะ เอ๊ะคุณป้ากำลังทำอะไรอยู่เนาะนี่ คุณลุงอะรู้ไหมทำไมบ้านเรามันมืดแปลกๆ ใช่ มันมืดแปลกมากเลย หรือจะเป็นเกี่ยวกับภัยพิบัติง่ะไม่มีทางหรอก ภัยพิบัติอะไรจะมืดทึบขนาดนี้ ฮะงั้นลองดูต่อกันอีกก็แล้วกัน เอ๊ะแต่คุณป้าว่านะ อยากไปรับซินเดอเรลล่าอีกอะช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนรับใช้มาช่วยทำงานบ้านเลย และป้าก็ขี้เกียจทำงาน นี่ลุงไปช่วยทำงานบ้านหน่อย ไม่ไปอ่ะ ผมอ่ะขี้เกียจจะตาย จะทำไมไม่ใจทำเอง ฮะ ไปเอาซินเดอเรลล่าก็ได้ แต่ว่าจะไปหาซินเดอเรลล่าวันนี้เลย โอเค นั้นก็ไปเลย อย่ามายุ่งกับเรื่องผมเลย เฮ้ย ไปหาซินเดอเรลล่าดีกว่า เอ้ย ตายแล้ว ต้องรีบกลับไปบอกพ่อก่อน จะ
เอ๊ะซินเดอเรลล่าอยู่ไหน
คุณป้าน่าจะ ตามเรามาแล้ว
ป้ากำลังจะหาหนู
พี่ ตอนนั้นคุณป้าบอกว่า คุณป้าน่ะจะมารับหนูตอนวันนี้ ตอนนี้ขณะนี้ ตายแล้วจะทำยังไงดี ใจเย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปแอบหลังรูปภาพไอติมกันไหม โอเคค่ะ พี่ แอบตรงนั้นจริงๆเหรอคะ จริงสิ รีบเร็ว ได้ยินเสียง เท้าของป้ามาแล้วนะ รีบไปกัน ซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า เอ๊ะ ซินเดอเรลล่าไม่อยู่หรอ ซินเดอเรลล่า ป้าใจดีแล้ว ป้าจะไม่สั่งเขาป้าจะไม่ใช้งานเลย ป้าจะไม่ใช้แรงงานซินเดอเรลล่าเลย ซินเดอเรลล่า เอ๊ะ นี่มันกระเป๋าของซินเดอเรลล่านี่ เอากระเป๋าของซินเดอเรลล่า ไป กับเอากลับบ้านดีกว่า บ้านดีกว่าเอ้ย คุณลุงนี่ก็ไปอาบหลับอีกแล้ว เอากระเป๋าเข้าบ้านไปส่องดีกว่า โปรดติดตามชมตอนต่อไป